ทับทิมนะคะ ตอนนี้นางก็ลดลงนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ก็ตอนนี้นะคะ ถึงบ้านแม่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปอุบลต่อมารับแม่ค่ะ แม่จะได้เอาข้าวไปกินข้าวเย็นที่ในตัวเมืองด้วย นี่ค่ะคือของของเรา สวัสดีจ้า สวัสดีสิ
อยู่บ้านบ่
สวัสดีจ้ะฮะ
แม่มันอยู่บ้านบ่
อ๋อไปอยู่หน้าจ้ะ
เอายังบ่แล้วนี่
ยังอยากขนของสิไปเมืองก่อนค่ะ ไปเมืองก่อน
แต่ยายมันจะคุณมานี่มีอะไรแม่นบ่
ยังบ่ยังแม่นตอนนี้พุละจ้ะไอ้เฮือนแล้วพุละแม่หวัดดีจ้า
ดี
โอเค
เย็ด
ผิดเป็นอย่างอ้วนใหญ่เอ้ย <laughs> ชวักกลีชวักกลีชวักกลีโอ้ยไก่โซดา ไม่ให้แทนเคลียร์ก่อน ให้แทนอันนี้นะคะแม่ อันนี้แม่ป้าพัสซี่ค่ะ สวัสดีสิคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี <laughs> ฟันสวยนะคะ ไปทำฟันให้มาใหม่ค่ะ ก็เลยยิ้มสวยค่ะนี่ค่ะ โอเค อันนี้เอาไปนี่ละเพราะต้องก็ไปเมือง ดอก
You want take inside?
ไม่อันนี้ฟอร์มยายม่องฟอร์มไม้มาม่า
Yeah, one take inside or?
เออ เอาไว้ในบ้านหรือเอาไว้ใส่
ไว้ในบ้านเด้อ
ไป เอาเข้าไป
แล้วไปกัน
เดี๋ยวจะไปกินข้าวอีทิมไปใส่ล่ะ อ๋อ โอเค นี่นะคะ ของแต่ยังไม่เอาลงนะคะ เดี๋ยวไปลง ตอนนี้มารับแม่ก่อนค่ะ อันนี้ค่ะบ้านแม่ อ๋อ เดี๋ยวห้องน้ำอลังการงานสร้างเวอร์นะคะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เอาของลงบางส่วนค่ะ มารับแม่ไปกินข้าว
ไปหน้าที่บ่นอน
เอาหน้าหวัดดีจ้า เอาอ้าวนึกว่าเป็นหน้า เอาหน้าหวัดดีจ้าเอาเห็นข้างหลังคือกันไหม ทีมอยู่นู่น ไปร้านดี้ยินเดี๋ยวปาร์คนู่น
She come to eat too?
Yeah, she come too.
Okay.
She come too. She ไป take her shoe. อ๋อพาเราไปกินข้าว <laughs> จะมาหาไปกินข้าว
มา ไปสันก็ด่า
ตัวดาอยู่ท้ายรถนั่น เอาลงมาได้ เดี๋ยวฮอดแลนต้องไปลงหอดเทือนกันยังลง
Huh?
เพราะว่ามันเปล่าไป เพราะว่าอ่านมันจอยลงตะล่ะ
บ่ซ้ำ
เออ She more slim I hope.
This is little fat girl. Ah, yeah.
เออก็อย่า down little bit.
A little bit.
อันนี้น้องแทอ่ะทับทิมนะคะ นี่ค่ะ ใครที่คิดถึงทับทิมนะคะ ตอนนี้นางก็ลดลงนิดหน่อยค่ะแต่หวัดดี FC นะคะ FC หลายคนถามหาไหนอ้วนอืดหรือว่าลงเฮ้ อ้วนนะแต่ว่าเป็นสาวแล้วนะคะ เป็นสาวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย โอเค อันนี้รอก่อน
Okay,
คือบ้านแม่
go.
เดี๋ยวค่อยมาหลัง เดี๋ยวป้าค่อยมาถ่าย
Stop it.
เดี๋ยวมาหลังป้าถึงจะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันเล็กค่ะ ชีดาว
A little bit.
อ่าฮะ
But she can grow more tall.
Yeah, she must
We have to go somewhere.
ไป
Yeah.
โอเคเด้อ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวบอกน้องแทนก่อน แทน หมู่บ้านอัพทาวเด้อ หูจักอยู่ตัว
อัพข่าว
อัพทาว จังโทรหาอัพทาว
ส่งเขาส่งโลมาให้อยู่
เดี๋ยว คิด คริสเตียน
จากที่แพ้
tell her send location เดี๋ยวคิดถามอยู่
เพราะว่า
ถ้าช่วย เดี๋ยวถุงไก่โซดาเอาไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปกินข้าวกัน จะเป็นอ้วนจนตาสิปิดเนาะยายหม่อง เอ้าอาหารโซดาแต่เดี๋ยวเอาไป
แม่นเบิด
แมน อาหารนั่ง อ่ะถือให้หนูแน่แม่ถือให้หนูก่อนเฮ็ดเป็นอาชีพแล้วก็ต้องจังซี่ละ Tell her send location
I don't have her in line just but this.
เดี๋ยว I have location
I want to share later. Wait.
โอเค อ่ะเอาไก่โซดาค่ะตรงนี้ ก็นี่นะคะถึงแล้วนะคะ บ้านเช่าที่อุบลของเราค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็โซดาก็อยากเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดือนละ10,000ค่ะ บ้านชั้นเดียว ส่วนของที่จะตามมานะคะ ตอนนี้หลานป้ากำลังตามมาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีเฉพาะของที่เราเอามาก่อน เงียบดีค่ะโอ้บ้าน อันนี้ก็ติดกันไปหมดเลยนะคะ นี่มีคนอยู่บ้านนี้มีเด็กด้วยค่ะ นี่ติดกันแบบผมบ้านใหญ่มากนะคะ ที่อุบลค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ ดู อยู่กันเต็มเลยค่ะ อยู่กันทุกบ้านเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ก็ โซดาก็จะเข้าไป survey ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้เราต้องรอเจ้าของบ้านก่อนค่ะ ให้เขาเอากุญแจมาไขให้เราค่ะ เอากุญแจมาไขให้เรา นี่ค่ะ ต้นไม้เขาก็มีค่ะ เราต้อง survey <laughs> โอ้นี่ค่ะ หลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ที่ก็น่าจะประมาณ60ถึงไหมเนี่ย50เปล่าไม่รู้ ตอนนี้นะคะ เราก็รอเจ้าของบ้านนะคะ นี่ค่ะ เอาของมาวางตรงนี้ เต็มให้สดาเฝ้านะคะ เพราะว่ารถน้องแทนเนี่ยค่ะ ของอยู่บนรถน้องแทนมา2 คืนเต็มๆนะคะ ก็อยากพักรถเขา นี่ก็รอกันค่ะ เจสลิ stop ค่ะมันจะได้ quiet
5 minutes.
โอเค นี่ค่ะ ของเราไม่รู้อะไรอยู่ในลังนะคะ นี่คือสภาพการย้ายบ้านนะคะ
ขนาดมันยังว่าเสือตัวนี้กันเบิดดีบ่ปานนั้นเขายังว่ากูซื้อเสืออยู่บ่เศร้า
จะเป็นแบบนี้
Die war so, gell? Die war
แม่เปลี่ยนแต่ละ ไป
มันเป็นน้ำสูตรมันเป็นน้ำสูตรมันแบบเป็นน้ำ
Ja, was?
ธุรกิจใหญ่เนาะ
คนโทรเขาบ่สบาดบ่ไหว
Grandmama busy.
ธุรกิจ
นี่
คือบ่สิทธิ์หนานะ
โหล โอ้ยกูสิเอามาส่งอันป้าอยู่เมืองเรื่องว่าอันมันมีไว้
โอ้ ย โอ้ ยเอา
ก็แก่เฮียนก็อยู่ที่แล้วลืมเอาไว้
บ่ต้องเขาบ่ต้องเขา
ให้
ไผบอกเพิ่นบ่ต้องเอานั่นเข้าไป
เดี๋ยวไปแย่งกินสตรอเบอรี่เฮาเบิด
ของกูบ่แม่นของมึง
เรื่องจังเขามาเอาสตรอเบอรี่ลืมเอาไว้
ยุ่ง บ่ต้องเขามาบ่ต้องเขามา
บอกให้มันเอาเงินมาจ่ายก่อน
มันนี่มันนี่
ยังยืมน้ำมันสักก่อน
เอา
ยังน่ายังเฮียนยายอ้วนก็สิยึดกัน
มันอยากเข้ามามันมีแนวยังวะ
ยังอยู่ใส่แซ่บ
Gut.
มันเริ่มเอาไว้ให้นี่ล่ะเพราะว่าเสียไว้ทั้งลูกให้
Oh, das ist safe. Alles okay. Alles okay, Bruder, ja? Kein Drama.
นี่ ล่ะ
Kein Drama machen.
กินข้าวแล้วแบบไปร้านอาหารในเมืองอุบลนี่ล่ะกินแล้วแซ่บๆก็จังสิมานอน
ของบ่อยู่บ้าน
ไม่อยากบอกมันบ่อยู่เฮียนจ้า
โอเค ขอบคุณค่ะ
เปิดไฟไว้
ค่ะ ได้ค่ะอ่ะ อะไร
ฮัลโหลแอนจ้า
อันนี้ห้องครัว โอเคถ่ายเลย
อ่ะ
ไม่ค่ะกลับบ้านแล้ว
อันนี้เป็นห้องครัว
เออ yeah like
ตรงห้องครัวเป็นห้องน้ำอันนี้โต๊ะทำงาน
how โอเค ใช่
อืม
เอาสนามมาไปหันหลัง ไม่ เอามาดู room ก่อน มาดู
อ่ะ
room ก่อนน้องแพน
โอเคโอเค
นี่ค่ะ room นะคะห้อง
เพราะว่าพรุ่งนี้เปิดร้าน8 โมงเช้าโอเค
master room อันนี้ toilet
จ้ะ โอเค
All right. So
เออ นี่ค่ะ รีวิวก่อนก็ได้
ในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัว
เออ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งห้อง
อ๋อมีโต๊ะทำงานพี่ด้วย
อืม
อันนี้ ห้องนี้ก็จะโล่งเป็นห้องเก็บของได้
อ่ะ เปิดไฟหน่อยค่ะ
อืม
นอนก็ได้
ก็
เก็บของก็ได้
I'm not gonna looking for new one until you
เออ อันนี้ก็เอาของอะไรมาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเคลียร์
อืม
อืม
can
นี่นะ
อืม
ขนมาไว้ห้องนี้เนาะ
อืม
อันนี้คืออะไร
เออ
Yes. And we have the sound from the
อ๋อมี toilet ตรงนี้ด้วย อ่าโอเค มีแก๊สโอเค ตู้เย็นมีไว้ตรงนี้โอเคเดี๋ยว oven ของคิดตั้งตรงนี้ได้
อ่าได้
โอเค
You at the internet?
ว้าว
กินได้กิน
Oh, internet, no, not yet.
ได้
อื มก็โอเคเนาะ
I need to
ก็อันนี้ก็ไป
internet
ประตูค้าง
ลานซักผ้า
minimum contract is one year.
Oh no.
So I can't put it in because
อืมจักโมง
it's gonna stuck with me.
เปิด โทรทัศน์เบิ่งอัน
You know what I mean? So I have talking.
หนังเรื่องอันกำนันหญิงนี่ ช่องเจ็ด
What else can do with internet?
เขาเส้นสัญญาอยู่อย่าฝาก
บ่
อยู่ปกติไปนั่ง
Yeah, we understand.
ไปนั่ง ไปนั่งนะคะยายม่องนี่ค่ะยายม่อง
Yeah. Yeah.
This?
ยายม่องบอกว่า
อันค่าไฟค่าน้ำจุ๋มเคลียร์ให้เบิร์ดเลยเด้อค่ะเพราะบิลไม่มาตัวเองก็จ่ายตามบิลไปเลยเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรก็ รดน้ำต้นไม้ฝากด้วย
ค่ะได้ค่ะ
สองสามต้น
แล้วก็ส่วนค่าเช่านี้ก็ให้โอนเข้าบัญชีเลยนะคะ
เนี่ย ใช่ใช่ full name
ก็เดี๋ยว
Full name.
ค่ะได้ค่ะ อยู่ไกลจากนี่ไหมคะ
จุ๋มทำให้อยู่ไม่ไกลแต่ร้านจุ๋มมันอยู่สนามบินไงเมื่อกี้จุ๋มเพิ่งเคลียร์งานเสร็จทำไอ้รถเช่าว่า
อ๋อทำร้านเหรอ อ๋อ ทำรถเช่าด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
มันรวยเนาะ
โอ้ยแม่เอ้ย บ่อยากว่าเจอโควิดนี่ไปบ่เป็น
เฮ็ดจั่งใด
อ่าไม่
เลย You can read it anytime when you're free. So do I have to do, you have anything to do with immigration or not? Do I have to do TM30 for you?
You have to make the TM30 for me, yeah, because
Oh, I
I'll have to, because my 90-day report is due, and I have to,
when
สแตมป์ไปสแตมป์เอวี่
is that March? I think March.
When you have to go?
In March.
In March.
กลับไปสแตมป์ด้วย
Yeah.
เพราะว่าจุ๋มน้องเฮ็ดไอ้ TM30 ให้เล่ามาสันจุ๋มสิโดนปรับ
แมนจ้ะต้องเฮ็ดจ้ะ
Yeah.
เราอยู่เชียงใหม่กะต้องเฮ็ดคือกัน
March นะ
They're gonna ask that when I do the 90-day report.
Yeah, so okay.
ต้องไปอาเวียเลย
Yeah.
ไอ้ like I said, contract start from 18th of the March because I asked you for
Right.
อยากทอดมัน จะทอดดิ ตัวเหม็น ใช่ไหม กินเหล้าไหม โอ้ สบาย
Good for you.
เนี่ยบอก ไม่ได้กิน ยา โซดา ยา โซดา